สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำเมนูมะละกอกันอีกเมนูหนึ่งนะคะทำเมนูเรือโป๊ะนะคะปกติจะเป็นวุ้นเส้นเราก็เปลี่ยนวุ้นเส้นเป็นเส้นมะละกอแทนค่ะก็จะลดแป้งที่มาจากวุ้นเส้นลงไปนะคะเปลี่ยนเป็นเส้นมะละกอแทนก็จะมีไฟเบอร์ด้วยค่ะมะละกอก็เป็นพรีไบโอติกนะคะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ดีก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตำรากผักชีกระเทียมพริกขี้หนูก่อนนะคะถ้าหากว่าชอบเผ็ดใส่พริกเยอะๆได้เลยค่ะเราใช้พริกสีเขียวนะคะจะใช้พริกสีแดงก็ได้ค่ะ พอตำรากผักชีกระเทียมพริกละเอียดดีแล้วก็ตักออกมาใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเตรียมมะละกอนะคะเราใช้มะละกอขูดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะเราจะเสิร์ฟแค่จานเล็กๆหนึ่งจานนะคะ ส่วนของทะเลเราใส่แค่กุ้งกับปลานะคะใครจะใส่หอยใส่ปลาหมึกเพิ่มได้หมดเลยค่ะหรือจะไม่ใส่ของทะเลก็ได้นะคะบางคนจะใส่หมูหรือไก่ก็ได้หมดเลยค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีไม่มากนะคะแล้วเราก็เตรียมน้ำสะอาดไว้เพื่อที่จะเอาไว้ผัดเส้นมะละกอให้นุ่มนะคะประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีสี่อย่างค่ะก็จะมีซอสหอยนางรมซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นค่ะเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะจุดไฟใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็ใส่เครื่องที่ตำลงไปเลยนะคะ ผัดให้เครื่องหอมหอมเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราใส่หมูหรือไก่นะคะให้ใส่ขั้นตอนนี้นะคะพอเครื่องหอมแล้วใส่หมูไก่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ว่าเราใส่ของทะเลเราจะใส่ที่หลังนะคะ พอเครื่องหอมดีแล้วเราจะใส่เส้นมะละกอก่อนค่ะ ใส่น้ำที่เตรียมไว้ลงไปนิดหน่อยก่อนนะคะ พอน้ำแห้งก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปค่ะ จะผัดจนเส้นมะละกอนุ่มนะคะ เริ่มนุ่มแล้วนะคะเราก็จะปรุงรสไว้ก่อนเลยค่ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลหนึ่งส่วนสามช้อนค่ะ พริกไทยป่นตามชอบเลยค่ะ คนคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงกระจายทั่วๆเส้นมะละกอเลยนะคะ พอทั่วดีแล้วเราก็จะใส่กุ้งกับปลาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ ดันเส้นไว้ด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็เอากุ้งกับปลาไว้ด้านหนึ่งจะได้สุกไวๆ ถ้ามีฝาก็ใช้ฝาปิดเพื่อให้กุ้งกับปลาสุกไวขึ้นได้นะคะ กุ้งกับปลาสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟแล้วก็จะเสิร์ฟเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ